สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว FC ครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ ครับ แต่หัวค่ำเลยครับพี่น้องศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับอาญาแล้วบัดนี้ครับ กำลังเข้ามาแล้วครับ ปูสาดปูเสื่อครับ ครับ เข้ามาปูสาดปูเสื่อแล้วครับ สถานการณ์
รถไฟไปซ่อมเหมือนเดิม ที่ร้อยเอ็ด
เอาไปเปลี่ยนผ้าพ่อ
เปลี่ยนผ้าเบรก
ไม่ใช่
เปลี่ยนคลัตช์
เอาอันนี้ของกดเหรอ เอาไม่ใช่ของกดนี่
เอายังพ้นแล้วอยู่ว่าขึ้นยัง
มันบดมาแล้ว ไปเพิ่มเติม มันยังมาหาย
อีพ่อยุทธสวัสดีค่ะ อู้เห็นแต่นี่อาบแล้วอาบแล้วอาบแล้ว
FC พ่อยุทธ
FC แท้จริง
FC แม่น พุ่นพุ่นเมื่อคืนมันได้อยู่พุ่นมื้อนี้
มื้อนี้มาเอาก่อนเลย
นั่นนั่นนั่นยังบ่ถูกใจปานใดใด
คนหลายบ่ครับ
อุ้ยหลาย
หลายเบิ่งสัตว์ก่อนนั่น
อุ้ยหลายพุ่น
มาตะบันแขตัวนี้
แม่นบ้านแคครับ
เอาข้างนี้บ้านแขบ่ตัว
แม่นบ้านแคบ้านแคเบิ่งแล้วติดใจนำมาอีกครับ
ยายไปนอนไหนยายอยู่ตรงไหนไหนมาดูมาดู ใส่รองเท้าไม่เสือเราอย่าไปนั่ง
ไม่หน่อยบ่โจมองใด
แม่น้อยบ่โจ
ไม่หน่อยบ่โจจะมองใดนี่
มีบูบูมื้อนี้มาบูบู
บ่มาดอก มาบ่
คนที่เท่าไหร่อ่ะ
หาก่อนหาก่อน
หาเบิ่งเดี๋ยวนี้มีทั้งบ่จอมีทั้งปาอำนาจเด้เดี๋ยวนี้
อันเมื่อนั่นก็ได้เสื้อตัวหนึงว่าแม่นแล้วเสื้อสีอันนี้ของ
FC บ้านโคกจางครับ กำลังเข้ามาครับพี่น้องครับ แรงๆครับ มาปูสาดปูเสื่อ
ลูกบอกลูกโทรมาว่าแม่สาดเต็มแล้วเด้อว่าซั่นฟ้าวให้หลานหน่อยมา
มาปูตัวบ่จริง
แม่น
โอ้ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วครับ ไฟมาแล้วครับ
ติดแล้วต่อไปหนามันติด
ไฟมาแล้วแสงสีครับ ต้องรออีก สักครู่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาจะบอกว่าชนะเลิศได้ที่สองไหนดูท่าตำส้มตำหน่อยดิ ขอดูท่าตำส้มตำที่สองหน่อย
โอ้หายแดกดากมาแล้ว
วันนี้นะครับ มีการแข่งส้มตำ นะมา เร็วๆ ท่าตำส้มตำอ่ะที่ชนะเลิศอันดับสองนะครับเต้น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  เอ้ยมาเนี่ย
เต้นเลยบอกมึงก็ไม่สนใจ เอาให้ชนะเลย
ว่าไม่ชอบเต้น
พบกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มระบบคือพี่น้องวันนี้ลำเพลินไอดอลโชว์
ที่องอิงได้นี่ ออมแอมพร้อม
ออมแอมพร้อมนะครับผม ชัดเจนไหมครับพี่น้อง ชัดเจนไหมครับพี่น้องทางบ้าน
มึงไล่ต่อไปกัน
<laughs> อ่านสาดอ่านเสื้อพี่น้องครับ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
เจ๊บ่มาบ่สาวน้ำยืน
โอ้ จังว่าแม่
บ่ทันเห็นบ่
เราสิมาอยู่บ่
บ่
เป็นข้าวสั่นครับ
สถานการณ์ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ทุกมื้อครับ เอฟซีมาปูสาดปูเสื่อ
ยอดเลย ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ฝากกดไลค์กดแชร์ป๋าโก้ด้วยนะครับ
ไปอยู่ไสเบิดมื้อ ไปนอนอยู่ไส
นอนบ้านอีหล่า
โอ้ เฮาก็มาบ่ มันไกลเนาะ
40 โล ไกล
เพิ่นไปเอาคลิปบ้านอีหล่า สุดยอดครับ
เต็มกระตา
การใช้ฮาแดกดาก <coughs> อัปเดตสถานการณ์ครับ ป๋าโก้ลำเพลิน Official 6 โมงกว่าๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ 6 โมง รอเหมือนเดิมครับพี่น้อง วันนี้ต้องรอครับ รอรถแสงสี รถมิก รถไฟนะพี่น้องเนาะ ก็มาลุ้นซอยกันครับพี่น้องว่าเหตุการณ์จะเหมือนเมื่อวานไหมเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ตอนนี้ครับสถานการณ์ยังปกติอยู่ เช็คแล้วก็ออกมาแล้วนะครับ ออกจากร้อยเอ็ดครับ เพิ่นซ่อมอยู่ร้อยเอ็ดครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้รถมันเสียอยู่เสลภูมิเนาะ แล่นเข้าไปร้อยเอ็ดก็แค่ 50 โล บ่ถึง 50 โลพี่น้อง เสลภูมิไปประมาณ 40 กว่ากิโลครับ คลัตช์มันหมดครับ คลัตช์หมดไปเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ครับ แล้วมันเป็นวันอาทิตย์นำครับ ต้องไปร้านที่เคยเฮ็ดแล้วก็ที่เพิ่นหาอะไหล่ให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างานเฮาแล่นยาวๆครับ หลังจากนี้ไปก็สิไปขอนแก่นครับ หนองคายครับ บัดหนองคาย จากหนองคายนี่ครับ ตียาวเข้ากทม. ครับ สมุทรสาครครับพี่น้องครับ ต้องมีความเช็คความพร้อม เพราะว่ารถคันนั้นเอารถคันใดไปใส่แทนก็บ่ได้ เพราะว่าเป็นรถขนไฟ เพิ่นเฮ็ดออกแบบมาเฉพาะใส่ไฟโดยเฉพาะเนาะ เฮ็ดเป็นชั้นเป็นล็อกเป็นล็อกไผล็อกมันครับ การจะหารถแทนนี่มันวางทับกันบ่ได้พี่น้อง มันต้องหาเป็นรถสั้นๆๆคือกันครับผม ก็เลยยังหารถแทนไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมันบ่ยากหรอกครับพี่น้อง เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ครับ คันช่างผู้ชำนาญการ นี่รถมันบ่คือรถบัสครับ รถบัสเปลี่ยนยาก แต่ว่ารถหกล้อนี่ครับ ตามที่ผมเห็นครับ 3 ชั่วโมงก็แล้วครับ คันมีอะไหล่ครับ เพราะมันดำหัวออก ยกลง ซุมื้อนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันชัดเจนครับ มีบล็อกลม มีอิหยังครับ ลอกเลิก มีเครื่องทุ่นแรงครับ คันอู่ใหญ่ๆเนี่ย แป๊บเดียวครับ บ่เกิน 3 ชั่วโมงแล้วครับผม ไม่เกิน 3 ชั่วโมง เพราะว่าเพิ่นคืนนี่ก็สิออกจากงานได้ก็ประมาณ 3 โมงแม่นบ่ล่ะ แล่นไปพุ้นก็ประมาณ 4 โมง 5 โมงก็สิได้เฮ็ด ก็สิบ่าย 3 บ่าย 4 นั่นนะครับผม ตอนนี้ก็ว่าออกมาแล้วครับผม จากนั้นมานี่ก็ โอ้ ร้อยเอ็ดก็ 100 กว่ากิโลครับ เกือบ 170-80 โลเลยพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official รายงานอัปเดตสถานการณ์ครับ มาลุ้นซอยกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ป๋าโก้ครับ อยากฝากครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิบอกทุกคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ โฆษณาเฮาเด้ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ